สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับผม ครับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับของงวดประจำวันที่ 31 เดือน 10 2564 นะครับผมคลิปนี้เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวมัดรวม 4 นอยนะครับจะเน้นไปในนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับพี่ๆสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับผม แต่พี่ๆท่านใดนะครับจะเอาไปเป็นแนวทางในนอยเฉพาะกิจ หรือว่านอยพิเศษก็เอาไปได้นะครับเนาะแต่ส่วนมากบ่าวหลองจะเน้นไปนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะครับผม สำหรับพี่ๆนะครับที่แนะนำมานะครับว่าให้บ่าวหลองเฮ็ดสูตรแยกนอยนะครับนอกกะเดี๋ยวบ่าวหลองขอ คิดคำนวณแนวทางก่อนนะครับเนาะถ้าว่า ตัวเลข คิดคำนวณแล้วนะครับมาดีเดี๋ยวบ่าวหลองก็จะลงคลิปให้นะครับผมเนาะ ก็ขอเวลาสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็งานหลายนะครับบ่ค่อยมีเวลานะครับพี่ๆนะครับบ่ค่อยมีเวลานะครับผมเป็นบางมื้อนะครับบางมื้อก็มีเวลาบางมื้อก็แทบบ่ค่อยมีเวลานะครับ ครับผมก็ก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆครับผมก่อนจะไปรับชมแนวทางวันที่ 31 นะครับมาสรุปคร่าวๆของวันที่ 30 ก่อนเนาะ เมื่อวานนี้ให้เด่น 6 วิ่งรูดที่ 6 นะครับผม นอยเฉพาะกิจนะครับมาแต่นอยเฉพาะกิจเลยนะครับ168 กับ 49 49 นี่หลุดไปนะครับมาเข้า 68 ตรงๆนะครับสลับสายวิ่งสายรูดจะได้เฮนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับพี่ๆเนาะ เด่น 6 นะครับวิ่งรูดที่ 6 มานะครับผม ส่วนนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษ 382 กับ 86 อันนี้ก็มาอีกแล้วเนาะพอออกตัวเดิมนะครับเป็นตัวกลับนะครับผม เนาะ86 นะครับ 82 ก็หลุดไปเนาะครับ ส่วนนอยปกติ 242 กับ 99 อันนี้หลุดไปนะครับผม ส่วนนอย VIP นะครับผม นอย VIP 561 กับ 30 30 นี่หลุดนะครับมาเข้า 61 ตรงๆแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผมสายวิ่งสายรูดก็จะได้เฮอีกนะครับผม ครับผมสรุปเนาะเมื่อวานนี้นะครับผมในสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ เข้า 3 นอยนะครับ3นอยเนาะ68 แล้วก็ 86 แล้วก็ 61 นะครับเนาะนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษแล้วก็นอย VIP นะครับ แต่บอลองสังเกตนะครับพี่ FC สูตร 1 เม็ดเดียวเนี่ยจะมานอยเฉพาะกิจนี่3มื้อเลยนะครับเนาะจะมานอยเฉพาะกิจนี่3มื้อแล้วติดต่อกัน3มื้อเลยนะครับผม แต่พี่ๆท่านใดที่ เอาไปเป็นแนวทางนอยเฉพาะกิจก็น่าจะได้เฮกันนะครับ ครับผมก็ผ่านไปนะครับสำหรับ สูตร 1 เม็ดเดียวเนาะวันที่ 30 นะครับมาต่อวันที่ 31 เลยนะครับ วันที่ 31 นะครับผม สูตร1เม็ดเดียววันนี้ให้เด่นไปที่ 2 นะครับ สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดให้ไปที่2นะครับผม นะครับ 2 ก็จะมี 20 21 22 23 24 25 26 27 นะครับ 28 แล้วก็ 29 นะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 2 ชุดนะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 5 28 นะครับ แล้วก็ 5 29 นะครับผม นะครับ ลองพิจารณารับชมนะครับพี่ๆเนาะถึกอกถึกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบ นะครับ ที่เจาะให้นะครับ ตัวเด่นที่เจาะให้ ก็จะมี 25 เนาะ 28 28 แล้วก็ 23 แล้วก็ 26 นะครับผม 4 ชุดนะครับที่เจาะให้นะครับผม 4 คู่เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เบาหลองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ